สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งลูกสาวฮุตตันนะครับ ลูกสาวฮุตตันตองเก้าทับหนึ่งเนาะพี่น้อง อายุกำลังสิได้แปดเก้าเดือนนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ลูกสาว เป็นลูกสาวตัวที่สองนะครับ นี่คือแม่เพิ่นเด้อพี่น้อง สำหรับผมว่าก็เม็ดสีนี่ก็ได้ ได้ดีเลยล่ะพี่น้อง แดงดีนะครับ สำหรับพี่น้องอยากลองเอาไปสม หรือเอาไปใส่กับแม่บ้านบ้านเราก็ลองเบิ่งนะครับ แต่ว่าผมว่าโอเคอยู่พี่น้อง ปรับปรับไปเรื่อยเรื่อยนะครับ ตัวนี้เป็นลูกสาว อ่า ได้ประมาณเก้าเดือนนี่ล่ะครับพี่น้อง แม่เพิ่นก็ท้องใกล้สิออกแล้วล่ะ แม่ได้ท้องได้เจ็ดเดือนแล้วนะครับพี่น้อง นี่นะครับเหลี่ยมโตเพิ่น แข้งขาก็ใหญ่ดีนะครับสำหรับงัวเก้าเดือนพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ทันได้พอใจปานใดดอก ก็สู้ผู้เพิ่นงามงามแรงแรงบ่ได้นะครับพี่น้อง ก็เราเป็นงัวบ้านบ้านเราลองปรับใช้เอานะครับ ตัวนี้เป็นลูกสาวของฮุตตัน นี่นะครับพี่น้อง ก็ถ้าเบิ่งพัฒนาการไปเรื่อยเรื่อยนะครับ ผมคิดว่าประมาณสิบกว่าเดือนพู้นล่ะ ประมาณสิบหกสิบเจ็ดเดือนพู้นล่ะ สิ สิเต็มแรงกว่านี้อยู่นะครับ ตัวนี้หัวแต่หย่านมนะครับพี่น้อง มันก็เลยจ่อยจ่อยแหน่นิดหนึ่ง แต่ แต่บ่ทันหย่านมน่ะกลมดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจ นี่คุ้นแรงนะครับพี่น้อง คุ้นเทิงแม่เทิง เอ่อ ลูกนะครับ เพราะว่าแม่เพิ่นก็อยากคุ้นแหน่ ย่างหาคน เพราะว่าให้เกาให้อิหยังประมาณนี้นะครับ แต่ว่ามันมีหลายตัวอยู่ครับพี่น้อง ลูก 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 พวกลูก เค เอฟ พวกลูกหยังก็มีอยู่ แต่ผมจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับว่า เป็นแนวทางว่าอยากใส่กับงัวแบบบ้านบ้านของเรานะครับพี่น้อง นี่นะครับงัว นี่ แต่ว่าเพิ่น เพิ่นยืดขึ้นนะพี่น้อง เพราะว่าแต่กี้ก็อ้วนแรงอยู่นะครับ เพราะว่าผมเอาออกนมก็บ่ บ่อ้วนปานใดครับพี่น้อง ก็ ก็อยากหยอดลงแหน่นะครับ นี่นะครับ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเต็มเต็มนะครับ บ่ทันตีเบอร์นะครับ เดี๋ยวได้ประมาณปีหนึ่งนะครับ หนังแบบหนังแข็งแข็งหนังเขาเอิ้นหนังหยังพี่น้อง ให้มันเต็มสานซะก่อนนะครับพี่น้อง จั่งสิตีเขา เขาว่ามันงามนะครับ แต่ผมเคยตีงัวน้อยแล้วมันเป็นแผลเป็นหยังจั่งซี้นะ